มาครับพี่น้องมื้อนี้มาตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี ครับก้อยโคโยตี้แซ่บๆกันครับพี่น้อง นั่นก็คือก้อยกุ้งเฮานั่นเองครับ เอฟ ซี เพิ่นเรียกร้องว่า ก้อยกุ้งให้กินแน่ครับผมจัดให้เลยครับมาครับ แซ่บๆกันครับ กุ้งสดๆเลยครับพี่น้อง พี่ เป็นตาแซ่บเลย เดี๋ยวขั้นแรก เอาเนี่ยกินข้าวแซ่บก่อนครับ สวดครับ มาบานเอาเลย คำปุ่มๆเลยพี่น้องงัดเลย อืม โอ้แซ่บครับพี่น้อง อืม สดเนี่ยกินออกว่ะ เอา เออคำใหญ่เลยพี่น้อง อืม โอ้แซ่บหลายครับพี่น้อง เอาอีกจักเบียครับยังถึง อืม ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวหนึ่งไม่ไหมเลยครับพี่น้องหอนๆเลยยังมือเสา เออ มามัน ก่อยโคโยตีเฮา ดึกคำใหญ่เลยพี่น้องแซ่บ ครับเออเฮ้อ คักแห้งลองนี่เนี่ย อืม โอ้สดแท้พี่น้อง เต็มหนอบนอ่ะ เออ อืม อืม บ่ฮอครับพี่น้องบ้าน เออดิ ฮอใส่หลายเลย ก้อยกุ้งห่อผักสลัดครับพี่น้อง แซ่บกันครับเออ อืม อืมครับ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  ยัดลงไปครับ อืม แซ่บแซ่บ โอ้ เผ็ดถึงกลแล้วครับ ตัวจาดเนี่ยเผ็ดถึงกลละ โอ้ อืม